นางค่ะ
เยี่ยมมากเลย อันนี้ล่ะ
ร่างกายของฉันเป็นหนึ่งในนิทาน 64 เรื่องที่สอนให้เด็กรู้จักส่วนต่างๆในร่างกายตัวเอง ถูกนำมาจัดพิมพ์ในหนังสือเรียน Let's Read and Play ที่ใช้นำร่องสอนเด็กปฐมวัยระดับอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 โรงเรียนฤทธิยวนาลัย โรงเรียนสังกัดกทมในระยะเวลา 32 สัปดาห์ การให้เด็กเรียนรู้ภาษาและทักษะชีวิต ผ่านการเล่านิทานและการเล่น ทำให้เด็กเข้าใจความหมายของคำศัพท์ที่เด็กคุ้นเคย นำมาสู่การสอนสะกดคำ โดยเน้นการออกเสียง การรู้จักตัวอักษร พยัญชนะต้น และสะกดคำที่เหมาะสมตามวัย การเรียนรูปแบบนี้ไม่ได้จบเพียงในห้องเรียนเท่านั้น แต่ผู้ปกครองต้องเข้ามามีส่วนร่วม เล่านิทานกับบุตรหลานต่อที่บ้าน เพื่อเสริมพัฒนาการให้เด็ก รวมถึงสานสัมพันธ์ของครอบครัว ซึ่งผลหลังจากเรียนไป1เทอม พบว่าเด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และสนุกกับการเรียน
น้องมีทักษะในการเขียนแล้วก็มีทักษะในการฟังมากขึ้นค่ะมีสมาธิในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ สามารถเรียนรู้ในสิ่งที่นิทานสอนมาค่ะ
ผลตอบรับจากผู้ปกครองดีมากนะคะ ก็คือผู้ปกครองหลายท่านนะคะ พูดว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เขาเนี่ยได้ใช้ช่วงเวลาดีๆ ในบ้านเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากไปเล่นเกมเล่นมือถืออะไรปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียวกัน ก็กลายมาเป็นได้มาอ่านนิทานร่วมกัน แล้วก็ทำกิจกรรมด้วยกันเขาก็ประทับใจมากๆค่ะ
กรุงเทพมหานครติดตามประเมินผลการเรียนการสอนรูปแบบนี้ และเตรียมขยายพัฒนาเป็นหลักสูตรนำไปสอนโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัด เพราะเล็งเห็นว่าการพัฒนาคุณภาพเด็กตั้งแต่ปฐมวัยมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะในสังคมที่เด็กเกิดลดลง
ยิ่งเด็กเกิดน้อย ยิ่งจะต้องดูแลเขาให้ดี เพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะเติบโตด้วยกิจกรรมกระบวนการต่างๆ อยากให้มาช่วยกัน ใครมีลูกเล็กๆ วันนี้ท่านมีของมีค่านะคะ เพราะฉะนั้นแค่กอดหนึ่งกอด แค่กิจกรรมที่เสริมมาร่วมกันกับทางพวกเราร่วมกันกับคุณครูผ่านสื่อที่สำคัญ สื่อที่น่าสนใจ แค่การอ่าน หมอว่าได้อะไรอีกเยอะเลยค่ะ
แม้เด็กจะไม่สามารถอ่านออกได้ทันที แต่การปลูกฝังให้เด็กรักการอ่าน มีความสุขกับการเรียนและมีทักษะการใช้ชีวิต เป็นเป้าหมายสูงสุดในการพัฒนาเด็กปฐมวัย เตรียมความพร้อมไปสู่การเรียนในระดับที่สูงขึ้นอย่างมีคุณภาพ สุชาดาแก้วนาง ThaiPBS รายงาน
ก่อนจะดูความพร้อมในการเลี้ยงเด็กก็ต้องดูความพร้อมของพ่อแม่กันก่อน ยิ่งยุคข้าวยากหมากแพงสินค้าราคาแพงจะแก้ไขอย่างไร ตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เขากำลังศึกษาอยู่